จากคลิปที่แล้วที่เราทำขนมโดดมังกรก็มีน้องๆขอมาว่าอยากให้นัททิวลองชิม ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปให้นัททิวลองชิมกัน แต่ก่อนจะให้นัททิวชิมเดี๋ยวแม่นาขอชิมก่อนแล้วกันนะคะ อยากจะบอกว่ามันแข็งมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าโดนอากาศนานเกิน พอกินเข้าไป อืม มันก็แปลกๆนะคะ แต่คิดว่าน่าจะกินแบบลูกอมดีกว่าค่ะ เกล ครับ มาชิมขนมให้แม่เด้อเรียกปุ๊บก็มาปั๊บเลยค่ะทุกคน ถามว่าเหมือนไหมนัททิวก็บอกว่าเหมือน อ่ะงั้นก็ให้นัททิวลองชิมเลย แต่อยากจะบอกว่ามันแข็งมากนะนัททิว นางจะเคี้ยวไหวไหมล่ะคะเนี่ย แล้วดูนางกินค่ะแทนที่นางจะกัดแล้วยกขึ้น แต่นางกัดแล้วดึง มันก็เลยยิ่งแข็งไปใหญ่ เป็นไงนัททิวรสชาติ
แข็ง
แข็ง
แม่ทีหลังไม่ต้องทำดอกหนูว่ากินแบบลูกอมดีกว่า
แต่ถึงนางจะบอกว่าแข็งแต่นางก็กินไม่หยุดเลยค่ะ แล้วดูหนวดมังกรกลายเป็นก้อนแล้วค่ะ แล้วใครจะกินล่ะทีนี้ เอาเอาเอานัททิวนัททิวระวังฟันหักนะ แต่นัททิวก็กัดจนได้ค่ะทุกคน โอ้โห ฟันหักละมั้งนัททิวไหนดูซิฟันหักไหมโอเค นางบอกว่ายังอยู่ครบค่ะ ใครมีคำแนะนำที่จะทำให้มันอร่อยกว่านี้บ้างคะ ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ อันนี้มันแข็งเกินค่ะทุกคน ระหว่างที่ถ่ายคลิปนัททิวก็กินไม่หยุดเลยค่ะ แล้วดูเอามือไปจุ่มในแป้งทำไมเนี่ยนัททิวมันเปื้อนหมดแล้วเอาเอาเอาไปทาหน้าเฉย เล่นอะไรเนี่ยนัททิวอ้าวถูให้เต็มหน้าไปเลยซะงั้น โห สงสัยจะต้องเอาไปทิ้งแล้วล่ะค่ะทุกคน กินไม่ได้